มาดูมะเขือ
มะเขือใหญ่แล้ว ออกดอกแล้ว
ออกดอกแล้ว ไม่หน่วยเลย กำลังดอก
แต่ กำลังดอกยังไม่มีหน่วยเลย
ไอ้หวานมาแต่งใบมันหวานนี่ แต่งใบมันลง มาดู
งามจิเนาะ มีเพี้ยไหมเนี่ย เออมีเพี้ยเพี้ยเพี้ย
ใช่ยายคุด
อืม
ไปขายแล้ว
เหรอ
วันนี้ก็คุดไป
วันนี้คุดอีกไหมคุดแล้วเหรอ
คุดไปแล้วไปนั่งฟันนู่น
อ๋อเหรอ
ยัง
อืมนู่น
นานยัง บาย